สวัสดีค่ะ มาเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ คณิตศาสตร์วันนี้จะเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการบวก และโจทย์ปัญหาการลบนะคะ เรามาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาดูโจทย์ชี้วัดนะคะ แสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการบวก และโจทย์ปัญหาการลบของจำนวนนับไม่เกินหนึ่งร้อยและศูนย์นะคะ มาดูตัวอย่างนะคะ โจทย์ปัญหาการบวกนะคะ นุ่มนิ่มมีเงินแปดบาท แม่ให้เพิ่มอีกห้าบาท นุ่มนิ่มมีเงินทั้งหมดกี่บาทนะคะเรามาแสดงวิธีทำนะคะ ก็นุ่มนิ่มมีเงินแปดบาท เอาเป็นตัวตั้งนะคะ แล้วก็แม่ให้เพิ่มมาอีกห้าบาทนะคะ เราก็นำแปดมาบวกห้านะคะ รวมเป็นเงินสิบสามบาทนะคะ ตอบนะคะ นุ่มนิ่มมีเงินทั้งหมดสิบสามบาทนะคะ มาดูโจทย์ปัญหาการลบนะคะ มาดูตัวอย่างนะคะ นุ่มนิ่มมีเงินสิบสามบาท ซื้อไปหกบาท นุ่มนิ่มเหลือเงินทั้งหมดกี่บาทนะคะ เราก็มาแสดงวิธีทำนะคะ นุ่มนิ่มมีเงินสิบสามบาทนะคะ เป็นตัวตั้ง แล้วเราก็เอาซื้อขนมไปหกบาทมาเป็นตัวลบนะคะ แล้วก็ตอบนะคะ เหลือเงินเจ็ดบาทนะคะ คือสิบสามลบหกนะคะ ตอบนะคะ นุ่มนิ่มเหลือเงินทั้งหมดเจ็ดบาทนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ เมื่อกี้ครูอธิบายตัวอย่างให้ดูแล้วนะคะ นักเรียนทำข้อหนึ่งนะคะ และข้อสองนะคะ ทำสองข้อนะคะ สำหรับวันนี้